สวัสดีค่ะก็วันนี้มาตามสัญญาคลิปก่อนหน้านี้สักประมาณสองเดือนได้นะคะที่เคยให้คำแนะนำเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานที่จะเตรียมความพร้อมในการขึ้นทะเบียนกับทางกรมศุลกากรหลังผ่านการสอบข้อสอบมาตรฐานในการเป็นตัวแทนออกของนะคะวันนี้จะมาพูดให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะก็ขออนุญาตเริ่มต้นเลยว่าการขึ้นทะเบียนกับทางกรมศุลกากรเนี่ยจะมีสองสถานะสองสถานะในที่นี้เรามุมมองของบุคคลและก็นิติบุคคลนะคะคำว่านิติบุคคลเนี่ยมันเป็นภาพรวมของไม่ว่าจะเป็นห้างหุ้นส่วนบริษัทหรือบริษัทมหาชนจำกัดนะคะฟ้าขอใช้คำเรียกแทนว่านิติบุคคลเพื่อความชัดเจนนะคะทีนี้เรามาเห็นภาพรวมก่อนว่าถ้าบริษัทนะคะส่งบุคคลมาอบรมแล้วพร้อมที่จะไปขึ้นทะเบียนบุคคลนั้นต้องอยู่ภายใต้สังกัดของนิติบุคคลและนิติบุคคลก็จะอยู่ภายใต้สังกัดของสมาคมที่กรมศุลกากรรับรองนะคะเช่นเดียวกันสถานะของบุคคลก็จะต้องไปขึ้นทะเบียนกับทางสมาคมที่กรมศุลกากรรับรองเช่นกันก่อนที่จะไปขึ้นทะเบียนกับกรมศุลกากรนะคะ มาถึงการตรวจสอบสถานะของตัวเองนะคะหลังจากที่เราเตรียมความพร้อมในการขึ้นทะเบียนขออนุญาตพูดถึงกรณีของนิติบุคคลก่อนนะคะก่อนอื่นเลยคุณตรวจสอบภายในองค์กรของคุณก่อนเลยนะคะว่าคุณเคยขึ้นทะเบียนกับทางกรมศุลกากรในสถานะใดสถานะหนึ่งหรือไม่นะคะแล้วมีการขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกของทางสมาคมที่กรมศุลกากรรับรองไหมขออนุญาตสมมุติฐานว่าบริษัทหรือนิติบุคคลนั้นๆเคยดำเนินการทั้งสองรายการนี้มาแล้วนะคะเมื่อมีผู้สอบผ่านเพิ่มเติมนะคะทางบริษัทก็ยื่นเอกสารแนบนะคะซึ่งเป็นเอกสารของทางกรมศุลตามประกาศที่ หกสิบเอ็ดทับสองห้าหกหนึ่ง นะคะแนบรายชื่อเพิ่มเติมเหมือนไปแจ้งกับกรมนะคะบอกให้ทางกรมศุลกากรรับทราบว่าฉันมีพนักงานสอบผ่านเพิ่มเติมนะคะจำนวนกี่คนก็แจ้งไปนะคะทางบริษัทสามารถทำเอกสารมอบอำนาจให้บุคคลไปกระทำการแทนได้นะคะและแนบไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับบุคคลที่สอบผ่านนะคะอันนี้มอบอำนาจให้ไม่ได้นะคะของใครก็ต้องไปยื่นด้วยตัวเองนะคะก็ยื่นเอกสารแนบแจ้งไปว่าเป็นผู้สอบผ่านเป็นผู้พร้อมที่จะขอปฏิบัติงานนะคะโดยเอกสารแนบก็จะเป็นเอกสารที่ สองจุดสี่ ในส่วนของประกาศที่ หกสิบเอ็ดทับสองห้าหกหนึ่ง นะคะก็จะจะมีเอกสารแนบซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็จะมีหลักฐานการอบรม ก็คือเป็นใบประกาศนียบัตรที่ได้จากที่ท่านไปอบรมมานะคะและมีหนังสือรับรองของทางบริษัทว่าเราเป็นพนักงานของบริษัทหรือนิติบุคคลนั้นจริงๆนะคะหลังจากนั้นแล้วเรียบร้อยเลยค่ะง่ายใช่ไหมคะสำหรับบริษัทที่มีการขึ้นทะเบียนเป็นตัวแทนออกของกับกรมศุลกากรเอาไว้แล้วพร้อมกับการเป็นสมาชิกของทางสมาคมใดสมาคมหนึ่งไว้ทีนี้ถ้าบริษัทบอกว่าไม่เคยขึ้นทะเบียนอะไรเลยไม่ได้เป็นสมาชิกของอะไรเลยแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจะขึ้นทะเบียนเป็นสถานะอะไรนะคะกลับไปตรวจสอบก่อนว่าบริษัทคุณมีการประกอบธุรกิจอย่างไรบ้าง ถ้าคุณพร้อมที่จะรับงานมีการบริการนำสินค้าออกจากท่าเรือออกจากสนามบินหรือมีการดำเนินงานเกี่ยวกับการเป็นตัวแทนของผู้ประกอบการต่างๆนะคะนั่นแหละคือคุณพร้อมที่จะเป็นตัวแทนออกของแล้วนะคะลำดับแรกเลยก็ไปยื่นเอกสารเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกของทางสมาคมและเตรียมเอกสารประกอบในส่วนของบริษัทนะคะเพื่อที่จะขึ้นทะเบียนเป็นตัวแทนออกของกับทางกรมศุลกากรนะคะกรณีของบริษัทนะคะเอกสารเยอะนิดนึงนะคะก็ต้องไปดูที่แบบฟอร์มที่ สองจุดหนึ่ง นะคะกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะเอกสารที่พูดมาทั้งหมดนี้จะอยู่ในแบบฟอร์มของประกาศที่ หกสิบเอ็ดทับสองห้าหกหนึ่ง ทั้งหมดนะคะรวมถึงเอกสารเราจะดูว่ามีเอกสารอะไรแนบบ้างนะคะให้ไปดูที่แบบฟอร์ม สี่จุดหนึ่ง นะคะพร้อมทั้งมีเอกสารแนบประกอบก็คือตอนหนึ่งตอนสองและตอนสามฟ้าขออนุญาตไม่อ่านนะคะว่าแต่ละเอกสารมันคืออะไรเพราะว่ากลัวว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะเอกสารทั้งหมดแนบยื่นพร้อมกันนะคะเมื่อกี้ ก่อนหน้านั้นเราบอกว่ามีของบุคคลใช่ไหมคะในกรณีเคสที่สองนี้คือคุณจะต้องเอาเอกสารของบุคคลกับของบริษัทที่แจ้งไปเนี่ยแนบยื่นพร้อมกันนะคะกรณีสมมติฟ้าเป็นผู้ผู้สอบผ่านใช่ไหมฟ้าก็ไปยื่นของตัวเองโดยที่บริษัทสามารถมอบอำนาจให้ฟ้าเนี่ยเป็นคนยื่นแทนในของบริษัทก็ได้นะคะจำไว้นะคะว่าบุคคลทำเองกระทำการเองทั้งหมดไม่สามารถมอบอำนาจให้ใครได้นะคะส่วนบริษัทสามารถมอบอำนาจกระทำการแทนมีหนังสือมอบอำนาจติดอากรสแตมป์ให้เรียบร้อยนะคะโอเคทีนี้เราพาร์ทไปที่ของบุคคลง่ายมากเลยสั้นๆเลยค่ะ ไม่ได้วุ่นวายเหมือนของนิติบุคคลแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะคะการตรวจสอบทางกรมหรือทางสมาคมหรือในการทำธุรกิจในรูปแบบนิติบุคคลก็จะตรวจสอบง่ายและมีความน่าเชื่อถือมากกว่านะคะถ้าบุคคลใดไม่มีความพร้อมคุณสามารถขึ้นทะเบียนเป็นตัวแทนของในนามบุคคลก่อนได้แต่ถ้าคุณมีความพร้อมในการจัดตั้งบริษัทเพื่อองค์กรเพื่อความน่าเชื่อถือเพื่อยกระดับมาตรฐานต่างๆก็ขอแนะนำให้คุณยกระดับตัวเองให้เป็นนิติบุคคลนะคะในกรณีของบุคคลตรวจสอบง่ายๆเลยค่ะถ้ายังไม่เป็นสมาชิกของสมาคมก็ขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกของเขาซะแล้วก็ยื่นเอกสารประกอบเช่นเดียวกับบุคคลที่สอบผ่านที่จะขึ้นทะเบียนในนามของนิติบุคคลนะคะก็คือเอกสารแนบแจ้งความประสงค์ว่าจะเป็นผู้ปฏิบัติงานตัวเป็นตัวแทนออกของนะคะแล้วก็มีเอกสารประกอบแต่ ส่วนหนึ่งเลยต้องมีหนังสือรับรองจากลูกค้านะคะว่าที่เวลาไปขึ้นทะเบียนกับทางสมาคมต้องมีหนังสือรับรองว่าคุณมีลูกค้านะคะต้องมีหนังสือรับรองจาก กรมตำรวจนะคะว่าคุณไม่มีความผิดทางการทำธุรกิจทางด้านนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเอกสารประกอบของทางแต่ละสมาคมก็ติดต่อสอบถามได้นะคะว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เราพาดมาในส่วนของนิติบุคคลที่คุณบอกว่าอ้าวแล้ว เราไม่ได้เป็นตัวแทนออกของเราไม่ได้อยากทำชิปปิ้งแต่เราส่งพนักงานไปอบรมเพราะว่าเราเนี่ยทำของนำเข้าแล้วก็ส่งออกเองด้วยเราแค่อยากให้พนักงานมีความรู้เราอาจจะทำเองในส่วนของตัวเองนะคะอะมองมุมสองด้านก่อนนะคะถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการจริงแล้วไม่ได้มีสาขาไม่ได้มีเครือข่ายไม่ได้มีบริษัทแม่บริษัทลูกหรืออะไรก็ตามนะคะแล้วไม่ได้รับงานดำเนินพิธีการใดๆอันนั้นคุณสามารถดำเนินพิธีการในนามของบริษัทของคุณได้นะคะเอกสารประกาศตรงนี้ให้ไปดูที่ประกาศที่ หกสิบสี่ทับสองห้าหกหนึ่ง นะคะมันจะมีว่าถ้าคุณจะดำเนินพิธีการใช้เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือทำด้วยตัวเองหรือว่าจ้างตัวแทนออกของนะคะอันนี้ขออนุญาตยังไม่ลงรายละเอียดเพราะมันจะยาวจริงๆนะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ประกอบการแต่คุณบอกว่าคุณมีสาขาบริษัท A ขึ้นทะเบียนเป็นตัวแทนออกของขึ้นทะเบียนเป็นผู้นำเข้าส่งออกนะคะขอขออภัยด้วยแต่คุณบอกว่าคุณจะไปรับจ้างให้กับบริษัท B C D ในเครือข่ายของคุณอันนี้คุณถือว่าคุณเป็นตัวแทนออกของเต็มตัวแล้วนะคะคุณไม่ได้เป็นผู้ประกอบการที่ทำให้แค่ของตัวเองคุณต้องกลับสถานะให้ไปเป็น ตัวแทนออกของที่ขึ้นทะเบียนกับทางกรมศุลกากรนะคะก็ฟ้าไม่อยากให้คลิปมันยาวมากไปกว่านี้นะคะหวังว่าทุกคนคงจะได้รับความเข้าใจในบางส่วนที่อาจจะดูจากสไลด์หรืออาจจะดูจากข้อมูลคลิปก่อนหน้านี้แล้วยังไม่กระจ่างนะคะหวังว่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วถ้ามีคำถามใดๆสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะขอบคุณมากค่ะ